สุดท้ายแต้ม
โอ้โหตะกร้อ นะครับชิงถ้วยพระราชทานชายคู่ปีนี้ สนุกตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับนะฮะ เพราะเราจับฉลากยังไม่รู้ว่าใครต้องเจอใครครับ โอ้โหปีนี้สายนี้โอ้โหเวทมาเจอครับนะ
สุดท้ายแต้ม
แชมป์เก่าครั้งที่6ครั้งที่7ครับนะฮะ น้องพีมก็พ่ายนะครับเลือดชาวฟ้า แชมป์เก่าไปแล้ว มาปีนี้ครับนะฮะ มามืดมาจากโคราชครับนะฮะฮอนด้า
ได้ใช่ไหม
นะเป็นผู้สนับสนุนส่งทีมเข้าร่วมทำการแข่งขันในปีนี้
เดี๋ยวเราส่ง ลำบุ ลื่นนะพื้น เจอ
ได้แต้ม
เจอหนวดเจอ
มาครับพี่น้องครับเข้ามาชมตะกร้อสนุกรอบดึกบอกแล้วครับใคร ไม่อยู่ชมนี้ครับพรุ่งนี้คุยกับเขาไม่รู้เรื่องจริงๆครับโอ้โหครับคู่นี้ต่อกรกันมันสุดๆจริงๆ
ครับ เข้าไปเพื่อนครับ
ใส่พื้น เอาใส่เสื้อพื้นมันลื่นด้วยล่ะ
แล้วพี่สมควร
ไหนว่าพี่สมควรมาพี่
ทีมอะไร
แยกแพ้ไป
เวลาครับ
ผมไปเรียนโรงเรียนคนโคราชผมไม่เตะแล้วไปตี เตะกันเกือบทุกที ที่หรอของหน่อยก็มา
เราขู่เรากิน เห็น
9-7
เห็นไหมเนี่ย
ลังดี
ได้แต้ม
ไม่ได้ไปเตะเที่ยว ยังบ้าง
ผมยางตายไม่รู้หรอกยางตาย
มาลิดถึงกับเบียร์ หมดละหมดแล้วกินไปหมดละ มีไหนแล้ว
ได้
ไม่มีเตะเลยไหมหรอ
มองกันยาวๆครับนะคู่นี้ครับ ไม่แน่ครับอาจจะเจอกันในรอบลึกๆกันอีกก็ได้ครับ
เรื่องสามตก เรื่องสามตก
เอ๊ะเราลงต่อเลยนะ ถ้าเกิดว่าทางนี้ชนะ เราต่อพรุ่งนี้ เผื่อทางนี้ชนะก็2-0จบเลยไง
เข้าไข่
แล้วก็
ได้แต้ม แดง11
ก่อน
สุดท้ายแต้ม
เกเต้นหนักอะ
แดง12
ครับในสนาม2ก็เริ่มแล้วครับในประเภทประชาชนชายทั่วไปครับท่านผู้ชมครับ
สุดท้ายแต้ม
โอ้โหเข้มข้นแล้วครับในสนามหนึ่ง ใน รุ่นนะครับอาวุโสทีมชายครับ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้ คู่นี้ครับนะระหว่างขอนแก่นกับโคราชครับนครราชสีมาครับเจอกัน
13 8ได้แต้ม13 9ได้แต้ม13 10สุดท้ายแต้ม ครับ สีเส้นโอเค10 14สุดท้ายแต้ม15 10เกม เส้นหลังครับเปลี่ยนแต้ม
ที่อีกครั้งครับท่านผู้ชมครับก็บอกแล้วครับนะ ความเร้าใจนี่เกิดขึ้นในรอบดึกๆครับ
ยืนเส้นหลังครับ มีมายืนเส้นหลังนะครับ และในเซตที่2เส้นฟ้าชนะ15 10นักกีฬาครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ระหว่างครับเลือดชาวฟ้ากับฮอนด้าครับ